น้องไรอันค่ะอ่ะแม่แม่ขาพี่พี่ขาเชิญมาคล้องมาลัยให้น้องไรอันได้เลยแถวด้านหน้าก่อนนะคะเชิญเลยค่ะ
นี่คืออีกหนึ่งกำลังใจของน้องนะครับศิลปินที่ต้องบอกว่าทุกๆท่านเนี่ยได้กรุณามาให้เกียรตินะครับตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะครับนี่น้องไรอันนะครับผม
อ่าน่ารักมากๆเสียงดีมาก
น้องโฟนนี่น้องไรอันอันนี้น้องอะไรอ่ะ
ค่ะ อะไรนะเราเราพูดไปเรื่อยเลยนะคะอ๋อ ช่วงนี้เป็นช่วงอ่ะมอบพวงมาลัยนะคะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตอย่างนี้เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยเดี๋ยวผมขออนุญาตแถวหน้าก่อนนะครับคุณแม่คุณแม่ใจเย็นนะครับเพราะว่าพื้นที่ด้านหน้าเวทีมันแคบเนาะเดี๋ยวผมขอด้านหน้าก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะโฟลอีกทีนึงนะครับเพื่อความเป็นระเบียบนะครับ
อ่า ค่ะแถวด้านหน้าก่อน
อ่าเดี๋ยวผมขอแถวหน้าก่อนนะคุณแม่ใจเย็นนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอจัดระเบียบสักครู่หนึ่งนะครับเพื่อความเป็นระเบียบเพราะว่าเราเราเป็นระเบียบกันมาแล้วตั้งแต่ตอนเข้ามานั่งเนาะนะครับอ่า มีปีกพร้อม ปาโถ ขอทีละแถวใช่ครับเดี๋ยวขอทีละแถวนะครับแม่แม่ได้เวลาน้องมีเวลาอยู่กับเราจนถึงสามทุ่มนะครับ โอ้ยเนาะ อี จ้างน้องมาชุมเหนื่อยด้วยเนาะอยากฟังก็ไปเปิด YouTube ช่องน้องเอาเนาะอ่ามาขอพบกับน้องไรอันขึ้นมาปุ๊บมองอะไรเลย มองอะไรครบหนึ่งชั่วโมงลงเลยอ่ะเอา กลุ่มนี้น่ารักมากๆเลยผมเห็นตั้งแต่เพลงแรกจนเพลงสุดท้ายเลย สุดยอดมากๆเลยลูกพี่ เยี่ยมมากๆอ่ะเดี๋ยวแถวแรกก่อนนะครับ ตอนนี้น้องร้องไปกี่เพลงพี่ อันแล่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 นมัวแต่เต้น อันแล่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 นหกเพลง ไม่ได้นับไม่ได้นับอ๋อไม่นับเพลงแรกอ้าว อ๋อคิดว่าเปิดตัวเลยไม่ได้นับอ๋อโอเค แล้วเพลงสุดท้ายนับไหม นับเป็นกี่เพลง คุณแม่คิดว่าวันนี้น้องร้องกี่เพลงเอางี้ดีกว่า
อ่า
เก้าอันเนี้ยรู้ว่า
รู้รู้
แฟนคลับรู้เพลงสุดท้ายเพลงอะไรฮะ ครับแม่ ต้องถามเพลงแรกเพลงแรกแม่เพลงอะไรครับ
อ่า
ทางย่าโมคุณแม่รู้ได้ยังไงอ่ะ ฟังตลอดขอบพระคุณมากครับ
ฟังตลอดฟังตลอด
เพลงที่สองเพลงอะไรครับ รู้ได้ยังไงอ่ะ
เออ เก่งมากเลย
ขอบคุณสำหรับมาลัยด้วยนะฮะ
เอออ่ะทำท่าน้อง
ขอบพระคุณด้วยนะครับ
เออทำท่าของ
ซ้อมไว้
ของเราเป็นมาลายทิพย์
มาลัยมาลัยพวงมาลัยรถจนนี่แหละฮะ
เออเนาะ
ครับ เอาครับนาทีนี้มาลายรถยนต์ผมก็เอาฮะ
เออ
อ่าต้องบอกว่านี่นึงอีกหนึ่งความรู้สึก
ไม่เอ่อเอามาลัยให้กับพิธีกรด้วยนะคะ พิธีกรรออยู่ค่ะ
ขอบพระคุณมากครับที่พูดแทนเสียงกำลังใจของผมนะฮะ รอเล่นผมรอเล่นได้ก็ดีนะครับ
เออ อ่าช่วงนี้นะคะก็เดี๋ยวเราอยู่ในช่วงแถวแรกนะกำลังทำการคล้องมาลัยแล้วก็มอบของขวัญให้น้องไรอันนะใจเย็นๆนะคะวันนี้แล้วก็วันนี้พี่ดอมจ๋า
ครับผม
หลายท่านที่เป็นแฟนคลับหรือว่า เอฟ ซี ค่ะน้องไรอันไม่ได้มาร้องเพลงแค่นี้แล้วมาลัยแล้วจบเดี๋ยวมีเดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์อีกนะ
มีเซอร์ไพรส์ด้วย
ถูกต้องค่ะโอ้โหวันนี้แฟนคลับแน่นหนาจริงๆ
ครับ ต้องขอบพระคุณด้วยนะครับชั้น G หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะมาร่วมสนุกนะครับมอบกำลังใจให้กับน้องไรอันรวมไปถึงมาสนุกสนานกันกับบรรยากาศของเทศกาลเที่ยวงานวัดวันนี้วันสุดท้ายนะครับผมอ่ะ
อ่ะ โอเคค่ะเพิ่มเติมเลยสำหรับใครที่เตรียมพวงมาลัยจะมามอบ